บริษัท KCG Corporation จำกัด เรียกได้ว่าเป็นผู้นำเกี่ยวกับเนยในประเทศไทย พอนำเข้ามาประสบความสำเร็จ บริษัทที่อนุญาตให้ผมใช้แบรนด์อาราลี่ถูกต่างประเทศเทคโอเวอร์ไป ก็เลยคิดว่าขอซื้อแบรนด์ดีกว่า เราได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจากธนาคารกรุงไทยทำให้เราได้ขยายส่วนการผลิตเพื่อให้ทันสมัยยิ่งขึ้น รวมทั้ง KCG Excellence Center ตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์พัฒนาค้นคว้าผลิตภัณฑ์
เราก็อยู่เคียงข้างกับ เค ซี จี อะค่ะ มานานมากกว่า สิบ ปี เราก็เห็นนะคะว่าลูกค้าเป็นลูกค้าที่มีศักยภาพ ธนาคารก็ยินดีสนับสนุนทำให้ลูกค้าเติบโตอย่างแข็งแรงไปกับธนาคาร
และที่สำคัญเราก็ได้รับคำแนะนำในเรื่องความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยน เราเชื่อว่าวันหนึ่งผลิตภัณฑ์องค์กรไทยอย่าง เค ซี จี จะดังไปได้ไกลทั่วโลก ความสำเร็จจากธุรกิจ SME จนกระทั่งมาเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ เรามีความภูมิใจที่จะต่อยอดธุรกิจ โดยมีธนาคารกรุงไทยอยู่เคียงข้างกับ เค ซี จี ต่อไป
สินเชื่อ SME รักกันยาวๆ ผ่อนนาน สิบ ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่เปอร์เซ็นต์ วงเงินสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านบาท Krungthai SME เคียงข้างธุรกิจคุณ